วันนี้มี Harley Davidson Iron 883 มาแนะนำ1คันนะครับ คันนี้ปี 19 วิ่งเพียง 4,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถเจ้าของเดียวด้วย ตามมาชมได้เลยครับ มาดูเลขไมล์กันก่อนเลย เร้าใจมาก 4,100 กิโลแท้ๆนะครับ รถมือเดียวสายจอดหล่อจัด ท่อ Vance & Hines ShortShots นะครับ แล้วก็กรองอากาศ Screaming Eagle ป้ายทะเบียนพับได้มีให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว โม่งหน้าแต่งแฮนด์แต่ง กระจกซ้ายขวาไปแฮนด์แต่งนะครับ ครบๆสวยงาม พร้อมใช้งานพร้อมขี่ พร้อมซิ่ง หล่อจัดนะครับ นี่น้ำหนักเบา ราคาเราขายเพียงแค่ 39,000 เอ้ย 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวยงามจริงๆ น้ำหนักเบา ราคาเร้าใจ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ครับเจ้าคันนี้นะครับเราเปิดไว้ 399,000 บาทเท่านั้น เอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ